สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง กูลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว บะหมี่นิชชินคัพนูโดลอร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น ไทยประกันชีวิต โลกสวยสดใสขับขี่ปลอดภัยดื่มเปปทีนทุกวัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery
รายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกวันเสาร์ตอนบ่าย
บ่าย 2:05 ทางช่อง 5 ภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิม
ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าทางเราต้องขอเชิญคุณผู้ชมเข้าร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะ เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกค่ะ รู้ธรรมรู้ธรรมนะคะ ปาฏิหาริย์แห่งศีลสมาธิปัญญา ไปกันที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 พฤษภาคม 2557 นี้นะคะ อนุโมทนานะคะ
อนุโมทนานะครับผมแขกรับเชิญเราในวันนี้นะฮะบอกไว้เลยนะฮะกำลังจะเป็นคุณพ่อมือใหม่แล้ว ผมเขาเลยดีกว่านะครับ คุณกายรัชชานนท์
สวัสดีค่ะ
Congratulations
ยินดีด้วยยินดีด้วย
Congratulations to you too. Thank you, thank you. Congratulations.
ยินดีวะ ยินดีกับเขากำลังจะเป็นคุณพ่อแล้วตอนนี้ทราบเพศหรือยังลูกอายุกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้ 4 เดือนครึ่งแล้วครับผมแล้วก็ ยังไม่ได้ไปอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งก็เลยยังไม่รู้เพศครับผมแต่ว่าถ้าอัลตราซาวด์ก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะ ของคุณครู
ครับผม
รู้แล้วใช่ไหมครับผม
ครับแต่ที่จริงเนี่ยนะครับผมรู้แล้วนะครับจากอัลตราซาวด์เป็นเด็กผู้ชายก็บอกนะครับสมัยนี้นะครับว่าเด็กเนี่ยจะรู้เพศนะครับตอนขึ้นโรงเรียนประถมมัธยมครับ
ยังไงฮะยังไง
ผมก็จะรู้เองครับว่าเขาจะเป็นเพศอะไร
ว่าตกลงเนี่ยเขาเป็นเด็กชายจะจับอกหรือเปล่า
ผมไม่ค่อยซีเรียสครับผม ผมจะเป็นลูกชายหรือจะเป็นลูกสาวเนี่ยยังไงผมก็รักอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือ ผมไม่ได้การมีแค่คนเดียวครับผมก็
นี่หมายถึงลูกใช่ไหมครับ
เมียครับ
ชอบจังเลยแหมนี่จังหวะเขาดีดี
ดีนะครับแหมกายรัชชานนท์ก็เป็นคนที่สนุกสนานภาษาอังกฤษก็แข็งแรงแบบนี้จะมีภาษาอังกฤษเรื่องอะไรช่วงหน้าใน Speak Out นะครับแต่ตอนนี้เราไปดูภาษาอังกฤษในช่วง Go Out กันก่อนเลยครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะไปที่เกาะเสม็ดกันนะครับ
ผมไม่ไปพี่ได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่าคราบน้ำมันนี่ลอยกันเต็มเลย
แล้วไง
ลงไปดำน้ำโผล่มาก็ดำปี๋นี่ครับ
วิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้นะเว้ยคือเราต้องไปเห็นกับตา มาเกาะก็ต้องกินอะไรครับ อาหารทะเลถูกต้องไหมนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เมนูของเรามีนี่ปลากระพงนึ่งมะนาว steamed sea bass with lime อันนี้เลย steamed crab
ครับผม
นะ
ปูนึ่งฮะ
ปลาหมึกปลาหมึกเรียกอะไรปลาหมึก
ปลาหมึกเขาเรียกว่า octopus ครับ
โอ้โห octopus โอ้โห เสียงพุทเลยนะครับปลาหมึกที่จ๊อบพูดถึงมันคือ octopus octopus มันคือปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า squid สุดท้ายก็มีหอยหอยพี่รู้ว่าจ๊อบชอบกินหอย cockles หอยแครงฮะ cockles นั่นเองนะฮะ เอาละฮะนะอาหารทุกอย่างพร้อมนะนะ ตามสบายนะ พี่กินละ โอ้โหแซ่บหลายแซ่บหลาย
เอ้า โดนสารพิษฮะสารน้ำมันคราบน้ำมันใช่ไหมนะ
A bone got stuck in my throat.
อะไรครับ
ก้างติดคอ
เอ้าก้างติดคอ
ครับผม
อย่างนี้ต้อง mouth to mouth ครับผม เดี๋ยวผมช่วยฮะ
โอ้อย่านะครับให้ mouth to mouth หาย หายเองดีกว่าครับ โอ้ย พี่ก็ล้อเล่นแหม นี่พี่อยากจะบอกให้นะว่าอาหารทะเลตรงนี้เนี่ยถึงมันจะอยู่ที่เกาะเสม็ดก็ตามเนี่ยนะ แต่อาหารทะเลเนี่ยเขาส่งมาจากบ้านเพ จากฝั่งระยองไม่ได้มาจากเกาะเสม็ด
อ้าวแล้วครับ
เออ ดังนั้นนะมันก็ปลอดภัย
โอ้แล้วผมกินแล้วครับ
เป็นไงเป็นไงจ๊อบ ฮะ ไปโดนเป็นไรวะหรือว่าจะโดนสารพิษคราบน้ำมัน
ไม่ใช่ครับ
อะไร
มันอร่อยมากเลยพี่
ไอ้จะตกใจฮะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Please fill in the form ค่ะกรอกประวัติใหม่ตรงนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะปากกามีแล้ว
ค่ะอ๋อค่ะเชิญตรงนี้เลยนะคะ
ที่นี่มีโทษ คางคกด้วยเหรอ ฉันได้ยินเสียงมันคึกคืดคึกคาดคึกคืดคึกคาดอยู่แถวนี้นะโอ้นี่เนี่ยดังมากเลย
ไม่ใช่เสียงคางคกค่ะ เสียงท้องดิฉันเองค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน คนไข้ก็เยอะเยอะหิว
หิวเหรอคะอย่าเพิ่งพ่นพิษออกมานะคะ หิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดใจแบ่งให้สักอันหนึ่ง Instant Cup Noodle
ขอบคุณค่ะ
อิ่มด้วยง่ายด้วยสะดวกด้วยและที่สำคัญเนี่ย รสชาติแซ่บไม่เหมือนใคร
โอ้โห แต่ว่าถ้วยเดียวมันจะพอเหรอคะ
ถ้าว่าได้ถ้วยเดียวไม่พอเนี่ยนะคะ ก็ซื้อแบบซองสัก10ซองนะคะ แล้วก็ต้มกินเองค่ะ จะกินเท่าไหร่ก็กินได้
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเชิญกรอกเอกสารตรงด้านนู้นเลยนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้
เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
วันนี้จะคุณ nurse พยาบาล
ค่ะ
โอ้ยมามีจ๋า
โอ้ยหาตั้งนานนะ
เข้ามาไม่บอกไม่รอผมเลยนะครับ
You are a grateful son เป็นลูกชายที่กตัญญูรู้คุณของคุณแม่มากเลยนะครับ
โอ้ยคุณหมอ
อะไรครับ
ฉันก็ผัวฉันค่ะ นี่ไม่ใช่ลูกชายฉันค่ะ
น้องชายครับห้างแว่นท็อปเจริญซื้อ1แถม1ไปตรวจตาก่อนนี่แหละฮะ
ตาผมปกติดีครับคุณหมอ
อ๋อแล้วครับ
นี่ไม่ใช่แม่ผมนะครับ นี่คือเมียผมครับ
อ๋อ she's your wife
ใช่ครับผมเมียที่เป็นเพื่อนของแม่ครับผม
What brings you here today? วันนี้มาทำอะไรกันที่โรงพยาบาลเหรอครับ คู่รักคู่นี้
เรื่องของเรื่องคือว่าเราสองคนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อยากที่จะเข้ามาที่จะตรวจสุขภาพนะคะ We want to get a health check up.
อ๋อ you want to get a health check up ตรวจสุขภาพแล้วจะตรวจอะไรบ้างครับ แพ็กเกจอะไรได้รู้หรือยังครับ ครับ
คือคุณหมอครับอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผม
ผมกับภรรยาผมเนี่ยอยากจะมาตรวจได้ บ้า มามีอ่ะ มันก็เขินนะเนาะ
ครับ
คือ
ครับ
เราสองคนเนี่ยนะครับคุณหมอ
ครับ
อยากที่จะมาตรวจ
คุณครับ ที่นี่โรงพยาบาลนะครับไม่ได้ศรีธัญญา จะมาเล่นบ้าบออะไรกันแถวนี้ครับ โอ้ยเอางี้แล้วกันครับคุณครับใจเย็นๆนะครับผมนะฮะทำใจดีๆไว้นะครับตั้งสติเนี่ยนะครับผมคือไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับ I'm a GP นะครับ I'm a GP ก็คือ General Practitioner หรือจะเรียกสั้นๆก็คือ Doctor เป็นหมออายุรกรรมที่นี่ครับ ผมเป็นหมอที่นี่อยู่แล้วครับ ไม่ต้องเขินครับ Don't be shy อยากจะทำอะไรบอกมาเลยจ้าตัวเธอ
คือ
ครับ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับบุรุษพยาบาลบุรุษพยาบาล
ครับ นะครับ
อันนี้หมอ
หมอครับ
หมอแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
โทษนะครับ เห็นผมแต่งอย่างนี้นึกว่าผมจะมาล้างห้องน้ำที่นี่เหรอครับ
เหมือนมากเลยครับคุณหมอครับ
อะไรครับ
ช่วยไปล้างห้องน้ำบ้านผมหน่อยครับ ไปช่วยภรรยาผมหน่อยครับแฟนผมอะครับ
แฟนอยู่ไหนล่ะครับ
อะไร
แกเป็นผัวอะไรฮะทำไมไม่เดินฉันมาเลยฉันอ้วกอยู่เนี่ย
นี่หัวอยู่นี่แหมดุมดุมดุมเดินเข้าไปหาเขาเลยโอ้เห็นรูปร่างสันทัดหน่อยไม่ได้
นี่ อะไรครับ
ให้แฟนผมอ้วกคนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยคุณครับ she's gonna vomit
เดี๋ยวจะปิดปากแฟนผมให้มิดเลยนะ
ผมหมายถึง throw up ครับ she's gonna throw up
เอาตัว up โยนโยนตัว up โยนได้ครับเอามาอันหนึ่งสองสาม
ผมหมายถึง vomit นะครับหรือ throw up เนี่ยก็คือ throw ก็คือโยน up คือขึ้นอาหารมันอยู่ในท้องมันจะ
อ๋ออ้วกอ้วก
ครับครับ
หมอเป็นอะไรคะ
เพราะว่าแต่ว่าเป็นเพราะว่าจะอ้วกอะครับใช่ครับแล้วอ้วกเป็นอะไรมาล่ะครับ
ตอนแรกที่อ้วกเนี่ยคิดว่าเมาแต่ว่าพอหายเมาก็ยังอือ
ตอนเช้าอ้วกไหม
ตอนเช้าอ้วกอะ
บ่ายอ้วกไหม
อ้วก
เย็นอ้วกไหม แล้วตอนนี้จะอ้วกไหม ชัดแล้วครับคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายครับผมว่าเนี่ยนะครับ she has morning sickness
อ้าวคุณหมอคะ
อะไรครับ
คุณหมอบ้าหรือเปล่า
ทำไมครับ
ฉันบอกว่าอ้วกเช้ากลางวันเย็นแล้วจะมาอะไร morning sick morning sex อะไร
morning sex อะไร morning sickness ครับผมไม่ได้ sex อย่างนั้น morning sickness เนี่ยนะครับก็คือผู้หญิงเนี่ยนะครับผมจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตครับที่เธอจะมีอาการเนี่ยนะครับอ้วกตอนเช้าเราจะเรียกว่าแพ้ท้องกันละครับ
แพ้ท้องแพ้ท้อง My girlfriend have stomach
จะบ้าแล้วครับ stomach มันแปลว่ากระเพาะลำไส้ท้องนะฮะไม่ครับ
ท้อง stomach
ท้องเนี่ยนะครับก็คือ she is pregnant หรือว่า she is expecting นั่นเองครับผมว่าเพื่อเอาให้ชัวร์เลยนะครับคุณพยาบาลครับ we need a urine test ครับ
อายุลิน urine อยากจะรู้ว่ามันจะตรงไหมเทตรงไหม
test
ครับ นี่นะครับ จะบ้าเหรอเนี่ยตรวจตั้งครรภ์ก็ต้องตรวจปัสสาวะ urine test แล้วก็ blood test ตรวจเลือดไปเลยในตัวครับทีเดียวเลยจบ
คุณหมอคะ
ครับ
แล้วจะตรวจอุจจาระไปเลยไหมคะเพราะว่าตอนนี้มันจะออกแล้วค่ะ
Stool test ไม่ต้อง stool เนี่ย
โอ้ยคุณหมอบอกว่าฉันไม่ชอบสตูฉันชอบกินสาเตอ
ไม่ใช่สตูไก่สตูลิ้นวัวอะไรงั้นครับหมายถึง stool ซึ่ง stool ก็จะแปลว่าเก้าอี้นั่งหน้าบาร์สูงๆก็ได้แต่ stool จะแปลว่าอุจจาระก็ได้ครับ
ที่รักนั่งนะจ้า
โอ้
โอ้ย
หมอครับ
ครับ
แหมไปด้านนี้ซะเยอะเลยนะครับ
อ๋อครับ
ให้ผมมาก่อนนะครับแล้วผมกับภรรยาล่ะครับผม
อ๋อโทษทีครับ
ทำยังไงครับถึงจะมีลูกกันได้สักทีครับ
อ๋อคุณอยากมีลูกเหรอครับ
ครับผม
คืนนี้คุณก็กลับบ้านครับไปทำลูกก็จบสิครับแล้วถามผมทำไมล่ะครับ
ไม่ได้ค่ะถ้าทำเองได้แล้วก็คงทำไปแล้วล่ะ
ครับ
อยากจะมาทำที่โรงพยาบาลได้ในความดูแลของหมอค่ะ
ครับผม
โอ้ยนี่คุณครับคุณก็ต้องไปที่นี่สิครับ You have to go to a fertility clinic นะฮะก็คือพวกคลินิกเนี่ยนะครับที่เขาดูแลสุขภาพสตรีของคนที่มีบุตรยากอะครับ
ฉันเหรอ
ใช่ครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมก็ช่วยคุณได้นะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ย I also specialize in fertility problems ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับการมีบุตรยากเหมือนกันครับ
ดีเลย
เอาเป็นว่านะครับคู่นี้ครับถ้างั้นคุณอยากจะมาตรวจสุขภาพก่อนจะมีบุตรเนี่ยนะฮะสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับก็คือ you need to get a blood test as well ครับ
ตรวจเลือด
ตรวจเลือดครับเพราะอะไรไหมครับ we have to check for STDs first ครับ
โอ้ no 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 STD standard ไอ้ปกติธรรมดามาตรฐานฉันไม่ต้องการฉันต้องการพิเศษฉันบอกว่าฉันต้องการรีบมีลูก
พิเศษเลย special เลย
ถ้ามีลูกเร็วเอาให้ได้เร็วแบบว่าให้มีเย็นนี้เลย
STD ณจุดนี้นะครับ มันย่อมาจาก Sexually Transmitted Diseases โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่นพวกเอดส์ซิฟิลิส gonorrhea หนองในแท้หนองในเทียมเนี่ยนะครับผมแคลมิเดียทุกอย่างเลยครับผม
ครับ
เริมเฮอร์พีสเราต้องตรวจทุกอย่าง
แต่เอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ต้องตรวจด้วยเหรอครับเนี่ย
ทำไมครับ คุณนั้นไม่เป็นคุณไม่มั่นใจ
ทำไมทำเสียงตกใจอย่างนั้นล่ะปาปี้ปาปี้เธอทำเสียงไม่อยากตรวจเอดส์ทำไมปาปี้นอกใจมามีเหรอ Are you cheating on me?
โอ้ มามีปาปีเนี่ยจะไปมีใครนอกจากมามีมีแค่มามีคนเดียวนั่นแหละ
อย่าให้รู้ว่าไปได้ไอ้พวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ไอ้พวกญี่ปุ่นมีเก็บไว้อยู่บ้านแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเชิญตรวจปัสสาวะนะคะ ตรงนี้นะคะ คนละกระป๋องนะคะ
ได้เลยกำลังหิวน้ำอยู่พอดี
นะ ให้ตรวจครับเอาไปสี่ใส่ครับ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าคุณกายจะมีลูกได้หรือไม่
เลขาคะไออาเซียนเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ประเทศนะคะ
อ๋อก็โอ้ยเอเชียนมีกี่ประเทศ อาเซียนก็เท่านั้นแหละครับ มันก็เซียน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 เหมือนกันแหละครับตรงนี้เนี่ยไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม สิงคโปร์บรูไนเทือกเทือกนี้นะครับ
You misunderstand เข้าใจผิดหมดแล้วนะครับ Asia ก็คือทวีปเอเชียและอาเซียนนะครับก็คือ the Association of Southeast Asian Nations ก็คือกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งมีกี่ประเทศเหรอครับคุณเลขา
10 ประเทศค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะคุณบอส
Indonesia, Malaysia, Vietnam, Singapore, Laos, Myanmar, the Philippines, Cambodia, Thailand and Brunei มารวมตัวกันในปี 1967 ก็จะมีการเซ็นเขาเรียกว่า the Bangkok Declaration นั่นเองเนี่ยนะฮะ โดย 5 ประเทศ Malaysia, Singapore, Indonesia, Thailand and the Philippines หลังจากนั้นก็ค่อยเพิ่มเป็น 10 ประเทศ และในปี 2015 นี้ก็จะมารวมกันเป็นหนึ่งเป็นประชาคมอาเซียนกันสักทีครับ ก็จะมีคำขวัญอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
One Vision One Identity
One Community
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ผลที่ออกเนี่ยนะครับผมจากการตรวจเลือดของคุณผู้ชายทั้งสองเนี่ยนะครับ
ครับ
กามโรคกามโรค
ใช่ครับ อยากจะบอกนะครับว่า everything is
โอ้ย
ลุ้นจนจะหูฉี่ราดอยู่แล้ว
ผลที่ออกนี่นะครับก็คือ everything is negative.
Negative.
Yeah.
ทีคนเป็นลบ ปาปีขอโทษนะ ปาปีคงอยู่กับปาปีได้อีกไม่นานนะ
ไม่ใช่ครับคุณ
ลบก็ต้องไม่ดีสิ
คุณครับถูกครับว่า negative แปลว่าลบ positive แปลว่าบวกใช่ไหมครับ แต่เวลาไปตรวจเลือดเนี่ยนะครับ negative มันคือดี แปลว่าผลเลือดของคุณเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นลบคือตรวจแล้วไม่เจออะไร
ดีใจจริงๆเลยมามิ
ครับแล้วสำหรับคุณกายครับ อยากจะบอกนะครับว่า โอ้ congratulations ครับ หลังจากที่เราได้ตรวจซีเมนต์ของคุณแล้วเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ซีเมนต์
ครับ
คุณหมอครับจะให้เราไปตรวจปูนซีเมนต์ทำไมอีกอะครับ
ครับ
คุณหมอ
ครับอ๋อเราจะได้ตรวจนะครับว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ แข็งแรงหรือเปล่ากำแพงเนี่ยจะบ้าครับ นี่คุณผมไม่ได้หมายถึงซีเมนต์ที่แปลว่าปูนซีเมนต์ครับคืออันนั้นมันต้องออกเสียงว่าซีเมนต์ภาษาอังกฤษครับเพราะคำที่ลงท้ายด้วย ent เนี่ยนะครับผม ent มันต้องใส่เสียงคล้ายๆไม้โทอย่างเช่น event cement apartment อะไรเงี้ยนะครับ
เอาแล้วมันแปลว่าอะไรอะครับ
แต่ถ้าซีเมนต์มันจะแปลว่าน้ำอสุจิละครับ from your sperm count sperm count ก็คืออะไรครับการนับอสุจิของคุณนะครับ
ครับ
you have strong swimmers
โอ้ยคุณหมอรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมว่ายน้ำเก่งอ่ะ
เคยไม่เห็นนะสิ
ใช่ใช่
แต่ว่าต้องกลัวจมน้ำต้องใส่ห่วงยาง
ยาง
ใช่ครับ โอ้ย นี่คุณผมหมายถึง you have strong swimmers มันก็เป็นสแลงของสเปิร์มนะครับ คือมันว่ายน้ำแข็งแรง
โอ้นี่คืออะไรครับ
สเปิร์มครับสเปิร์ม
มีเสียงมันมีเสียง
ครับคุณกายครับ สเปิร์มของคุณแข็งแรงครับ คุณพร้อมจะมีบุตรกับภรรยาของคุณแล้วครับ ส่วนสำหรับคุณหนูเล็กเนี่ยนะครับผลที่เราตรวจเลือดมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่เราได้ตรวจมาเจอนั่นแหละครับ อยากจะบอกเลยนะครับ you are going to have a baby <laughs> คุณตั้งครรภ์ครับดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยครับ
หน้าตาดีใจ
ดีใจมากเลยอะดูสิ
ครับอะไรครับ
I want to make a tank
ใช่ทางเราสองคนเนี่ยอยากจะทำแท้งน้ำเอาไว้อะครับ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หมายถึงว่าฉันจะทำแท้ง
เออ จริง ๆ แล้วเขาต้องพูดว่า I want to get an abortion
เออ get an abortion get an abortion คือถ้าแท้งแบบแท้งธรรมชาติ miscarriage แต่ถ้าทำแท้งคือ get an abortion แต่คุณอย่าทำอย่างนั้น
ทำไมอ่ะลูกเธอ เธอไม่รักหรือไงกันน่ะ
ทางเราสองคนยังไม่พร้อมอะครับ เราอะยังเป็นเด็กกันอยู่มาก เรายังไม่จบม.3 กันเลย
เรียนวนกี่รอบแล้วล่ะ
ถ้าน้องๆยังไม่พร้อมเนี่ยนะครับ ก็ต้องรู้จักป้องกันนะครับ แต่ทางที่ดีเนี่ยนะครับ อย่าชิงสุกก่อนหามครับ
ฉันบอกแล้วว่าใจให้เธอป้องกันทำไมไม่ป้องกันน่ะ
ใช่ทำไมไม่เธอไม่ใช้ contraception contraception คืออะไรครับ อย่างเช่นพวก condom คือถุงยางอะครับ
ครับ
หรือจะเป็นพวก birth control pill ก็คือยาคุมกำเนิดก็ยังดีอะครับ
เฮ้ยแต่ผมว่านะครับคือไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะเป็นพ่อแล้ว คือมันมีเวลานะครับที่จะเปลี่ยนตัวเองได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกตั้งหลายเดือนกว่าลูกจะคลอดออกมาครับ
ผมจะปรับปรุงตัวเอง
ดีดีครับดีดีต้องเปลี่ยนนะครับผม
ครับแล้วอย่าไปทำแท้งนะครับ ไม่ดีเลยนะครับครับ
แฟนผมเนี่ยท้องกี่เดือนแล้วครับคุณหมอ
อ๋อที่จริงเนี่ยนะครับผมเราจะเรียกเป็นสัปดาห์นะครับผม
ครับ
Your girlfriend แล้วกันนะครับ Your girlfriend is 8 weeks pregnant 8 weeks pregnant ก็คือตั้งครรภ์มา 8 สัปดาห์แล้วครับดังนั้นครับคุณแม่ครับ
คะ
เชิญขึ้นเตียงได้เลยครับ
รับแรงนะรับแรงนะ
ขึ้นเตียงเราจะไปตรวจสุขภาพโอ้
นั่งรถเข็น
นั่งรถเข็นครับ
นั่งรถเข็นนะเข็นไปนะ
เข็นดีๆเข็นดีๆเข็นดี
ครับ
คุณกายทำไมทำกับภรรยาผมอย่างนี้
คุณพ่อมือใหม่ you must be excited น่าจะตื่นเต้นแล้วนะครับผมนะฮะ You will be able to see the fetus for the first time ครับ
จะให้ดูเท้าลูกของผมเหรอครับคุณหมอ
ไม่ใช่ คือตัวอ่อนหรือว่าลูกในท้องเนี่ยเขาเรียกว่า fetus ครับ
ผมไม่ได้ดูเท้า
ไม่ใช่ดูเท้า
ให้ไปดูเท้าเมีย
ไม่ใช่ทุกคนเห็นตัวอ่อนหรือยังครับ
เฮ้ย
ดิ้นใหญ่เลยครับ
โอ้
นี่นะครับเด็กดิ้นใหญ่เลยครับ
โอ้ยท้อง2 เดือนไม่ใช่หรอครับคุณหมอครับอันนี้ screen saver ของเครื่องนี้หรือเปล่าครับ
นี่ screen saver อย่างที่คุณกายพูดถูกแล้วครับ
ตกใจ
ครับผมนะฮะได้เลยครับ
คุณหมอคะ
อะไรครับ
จะได้ดูตัวอ่อนแล้ว
โอ้ยดีใจด้วยนะคุณนะ
เดี๋ยวผมดูแลเองครับคุณหมอ
ถือครับ
ถือให้ก่อน
เออ
อะไร
โอ้คุณครับ
เป็นอะไรลังเล
อะไรคะ
คุณไก่ครับ you are sterile ครับหรือ sterile แล้วแต่สำเนียงเลยครับ sterile หรือ sterile ครับ
อุ้ยนอกจากคอเลสเตอรอลแล้วยังมีสเตียรอยด์อยู่ด้วยเหรอครับทำไมมีผมมีอะไรเยอะมากจังเลยครับคุณหมอ
ใช่ครับสเตียรอยด์กินตอนยกน้ำหนักไม่ดีนะครับจะบ้าละครับคุณ sterile sterile หรือว่า infertile infertile ก็จะแปลว่าคุณเป็นหมันนะครับ
อ๋อโถนึกว่าอะไรก็แค่เป็นหมันอยู่ดีก็เป็นหมันดีนะจะได้ไม่ต้องมีลูกใช่
อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ไงเราก็ไม่พร้อมไงบางที
ไม่ได้แน่นอน
โอ้โล่งอกเป็นหมันจะต้องมีลูก แล้วแฟนผมท้องกับใครอะคุณหมอถ้าผมเป็นหมันอะ
นั่นคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนี่แหละครับ
เธอ
พี่คะคืนนั้นเราก็อยู่ด้วยกัน
คืนนั้นอยู่ด้วยกันแล้วคืนก่อนอยู่กับใคร
อยู่กับคนอื่น เพื่อนไม่ได้ทำอะไรเลย
ใครทำ
คุณหมอ
เพื่อนไม่ทำแล้วคุณหมอทำ
ไม่นะครับอันนี้มันไม่รู้จะไปทางไหนมันก็เลยโยนมาให้ผมนะครับ ครับ
บ้านนั้นน่ะไม่ใช่ลูกเขาแล้วล่ะแต่ว่าท้องจริงแต่ว่าบ้านฉันและฉันท้องได้ไหมล่ะ
คุณตุ๋ยครับ from the results we found out that จากผลเนี่ยนะครับเราได้ค้นพบมาว่าyou have menopause ครับ
ก็ใช่นะสิ
ถึงมาที่นี่ไง
เมนไม่มาเมน pause เมน pause
กี่เดือนแล้วนะกี่เดือน
pause ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนี่
ใช่
คุณครับ pause มันก็แปลว่าหยุดชั่วคราวก็จริงครับผมแต่ถ้า menopause ตรงนี้เนี่ยนะครับมันมาจากคำว่า menstruation ก็คือพวก
ประจำเดือน
และ pause แปลว่าหยุดแต่นี่คือหยุดตลอดชีวิตหรือแถวบ้านเรียกว่าคุณเข้าสู่ช่วงวัยทองแล้วล่ะครับ
วัยทองเขาไปบอก
วัยทอง
ครับ
ปะโท
ครับ
ก็มีลูกไม่ได้แล้วสิ
ไม่รู้ครับบอกแล้วครับหาสาวๆอย่าหายายเป็นเมีย
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเราบอกต่อตลอดเวลาเลยนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็คือควรจะพกถุงยางตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วนะครับเนี่ยยืดอกพกถุงอะเดี๋ยวนี้ตามร้านสะดวกซื้อขนมมีเอาไว้ใกล้ๆให้หยิบง่ายๆ
คือจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องคุมกำเนิดเท่านั้นนะคะยังป้องกันโรคติดต่อต่างๆได้อีก
ก็วันนี้นะครับได้ทั้งละครสนุกๆแล้วก็ข้อคิดดีๆเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณกายรัชชานนท์ที่มาวันนี้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอขอบคุณกุลิโกบะหมี่นิชชินคัพนูโดอร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 AIS 3G 2100 โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น นิสสันอัลเมร่านมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน และก็ครีมอาบน้ำระงับกลิ่นกายโชกุบุสึฟอร์เมนขอบคุณมากเลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง4คนลากันไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ Chris Delivery ใหม่ในบ่ายวันเสาร์หน้า2:05 น.วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ